เรารักแมวได้แต่เราต้องดูแลสังคมด้วยนะคะพูดถึงลุงคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่หอพักเลี้ยงแมวกว่า 20 ตัวเกิดปัญหาอย่างมากค่ะชาวหอพักในพื้นที่ตลาดขวัญจังหวัดนนทบุรีร้องเรียนกับดร.แก้วบอกว่าผู้เช่าคือคุณลุงอายุ 63 ปีเช่าอยู่ 2 ห้องมานาน 3 ปีปรากฏว่าเลี้ยงแมวไว้เกือบ 20 ตัว1 ใน 2 ห้องถูกตัดน้ำตัดไฟเพราะค้างค่าเช่าแล้วก็ไม่ได้มีการดูแลทำความสะอาดให้ดีเกิดกลิ่นเหม็นแมวก็ร้องสร้างความรำคาญให้กับชาวหอพักวันนี้นายพีรบุญประธานมูลนิธิและองค์การสวัสดิการประธานมูลนิธิและองค์กรสวัสดิภาพสัตว์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพหอพักที่ลุงเลี้ยงแมวไว้เจรจากับเจ้าของหอและลุงได้ข้อสรุปบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดห้องใหม่ย้ายแมวทั้งหมดไปอยู่จัดห้องให้มีอาหารน้ำกระบะทรายเงื่อนไขคือลุงต้องดูแลรักษาความสะอาดและสุขอนามัยให้แมวด้วยค่ะ
เราแก้ปัญหากันก็คือ ไม่มีที่พักแมวก็เช่าห้องให้มีที่พักแมว แล้วก็จัดการเรื่องของสวัสดิภาพให้เขามีการเตรียมกรง เตรียมน้ำเตรียมอาหารเตรียมกระบะทรายนะครับ แล้วก็จะทำการคัดแยกเป็นกลุ่ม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 ไหนที่เขาอยู่ด้วยกันผูกพันกัน ก็จะหาบ้านให้เป็นกลุ่มนั้นไป ได้ทำบุญใหญ่ เห็นว่าน่าจะ ไม่มีถึงประมาณสัก 19 ชีวิต แล้วเมื่อกี้เนี่ยเราก็เห็นลูกแมวแล้วก็จับมาโดยที่แม่แมวก็ไม่อยู่นมก็ไม่มีให้กินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันผิดทั้งหมด เดี๋ยวต้องแก้ไขนะครับ ก็เลยฝากเรื่องนี้ไว้ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีก
ซึ่งก็ขอเวลา 1 เดือนในการหาบ้านให้แมว 19 ตัวอยู่กับผู้ที่มีความพร้อมนี่เป็นทางออกที่จะไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ผู้อื่นนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ